อ่ะร้องเพลงชาติให้พี่วินให้ฟังหน่อยดิ
ไม่ได้ครับตอนนี้อยู่มาเลแล้วต้องร้อง
ไม่นโยบายเอาคนอีสานมาอยู่ จับจองแถวเนี้ย
ตอนนั้นน่าว่าสัตว์ป่าเยอะนะไปกิน
อืม
เยอะเยอะ และการเข้าสุขิรินเนี่ย คุณเข้ามาแล้วคุณต้องอยู่ไง
อืมใช่
คือต้องอย่างน้อยต้องอยู่เป็นวันนะไม่งั้นคุณไม่คุ้มอ่ะ
โอ้ต้นทุเรียนสวยมากเลยอ่ะดูดิ
ดีสวยนี่ขึ้นเลย
วันสองวันน่ะ
โอ้โด่งมากเลยอะ
ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ผู้ใหญ่ไม่ได้เลยนี่คน
เขตแดนครับเขตแดนแต่มาเล ไทยกับมาเลสุขีรินครับ อ๋อนี่เหรอ
ทหารนั่งอยู่ข้างบน
อ๋อถามไทยเหรอถามมาเลเหรอ
ไม่
อ๋อนี่เขตไม้ไผ่นี่คือเขตแดนไทยมาเลอ๋อนั่นไงเขตแดน
ใช่ หลักเขตอยู่ตรงนู้นแต่ตอนนี้เขาทำไว้ให้ถ่ายรูป
โอ้
เห็นไหม
ฝั่งไทยไม่มีทหารเหรอ
ไม่มี
นี่นะ
ทหารอยู่ฝั่งนู้น
เอาเหรอ
ห้องแกแจ้งภาษามาเลย
<laughs> ไม่มีแล้วเขาแอบแล้ว
ไม่แอร์
เหรอ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลแอบแล้วเนี่ย
ต้องพูดภาษา
เมื่อกี้
มาอยู่
เขาไปลาดยางเห็นปะ
เออเขาไล่ยาว
ไปดูใกล้ๆเดี๋ยวจะไปดู
แนวตะเข็บชายแดน
อ่า
นี่ไงประเทศไทยไงที่อยู่
ใช่ คือทหารนี่มาดูในซุ้มทหารอะไรเขาอยู่ในเวทีไหม
ฐานของเขาอะเป็นซุ้มๆเลย
มีซุ้มมีอะไรมีอะไรหมดเนี่ย
โอ้
ของเราไม่สะอาดนะ นี่ดูเข้ามารอดคือข้ามตรงนู้นเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะรอด
อ๋อรอดทะลุไปได้
มันต้องเต้นกับเสานะ
มาเลเซียครับ
<laughs> ลูดเสาสักที
มาเลเซียครับเต้นลูกเสา
อ่ะร้องเพลงชาติให้พี่วินให้ฟังหน่อยดิ
ไม่ได้ครับตอนนี้อยู่มาเลแล้วต้องร้องเพลงมาเลเซีย ฝั่งนี้
ทางนี้นะครับ โอเคโอเคครับเขตแดนไทยมาเลสุขิริน ไม่มีเว็บไม่มีขึ้นเหรอเนี่ย ไม่มีขึ้นวะ
ของผมนี่
ไม่มีบอดสนิทครับเสี่ยหมีทำอะไรฮะเนี่ยมาที่ชายแดนเนี่ย
มาชายแดนเพื่อจะมาดูพื้นที่
อ่ะฮะ
ขยาย
ว่าเราจะทำอะไรกับธุรกิจแถวชายแดนได้บ้าง
ผมว่าไปนั่งศาลากระต๊อบของฝั่งไทยดีกว่าไหมสนุกดี
อ๋อไม่ได้ครับตรงนั้นทางลอดถ้ำครับ
ไม่กระต๊อบไปนั่งได้ไหมล่ะ
ได้
เอาไปนั่งดูสักหน่อย
ไม่เป็นไรครับ เวลา
อ่า
แล้วหมีรอดได้ไหมหมี
เขาส่ง ได้ครับเวลาส่งของผิดกฎหมายก็ทางนี้แหละครับ
แสดงว่าเสี่ยเคยใช้บริการบ่อยนะเนี่ย
ไม่ใช้ครับทางนี้แถวบ้านผมใช้แถวประจำเดชา
อ๋อ ครับครับ
โอ้โห
โอ้มีสวนของชาว
ผู้ใหญ่น่าจะพัฒนา
นี่ของชาวบ้าน
มีสวนของชาวบ้านเต็มมาทั้งทุเรียน
ครับของชาวบ้านเต็มเลยครับ
เงาะอะไรครบเลยครับเนี่ย
อ๋อไม่มีคนก็ฐานมาเลยก็ลงมากับพี่ว่า
นี่ นี่ แต่ถ้าเราดูเขตแล้วนี่
มังคุดก็มีครับ แล้วนี่เป็นเขตแดน
ของทางนี้เขาเนี่ยเขตของชาวบ้านแค่หลวงนี่
เขตนี้เป็นของหลวง
นี่ของหลวง
นี่ของหลวงครับเขตนี้ของหลวงนั่นเขตของชาวบ้านเลยที่กัน
ใช่ ใช่คือมีถังขยะนี่ของหลวง
อ๋อคือพื้นที่ที่มีหลักนี่คือเป็นที่ของหลวงนะแล้วก็ตรงนี้คือที่แนวต้นหมากนี่
ของหลวง บริเวณของหลวง
ของ
ครับแนวต้นหมาก
คือเป็น
ชาวบ้าน
พื้นที่จับจองของชาวบ้าน โอ้มีพื้นที่ติดชายแดนแล้วนะครับเนี่ย โอ้
เมื่อก่อนเขาไปมากันนี่หมด
โอ้สัญญาณไม่มีเลย
แต่ปิดไงไปกันไปกันมา
มันเป็นเขตอะไรนะพื้นที่ผ่อนปลน
ใช่
อันนั้นนะพอดี
คือชาวบ้านเขาไปกันมากันนี่หมด
ติดต่อไปมาได้พอเจอโควิดพวกขึ้นมาก็เลย
ใช่เลยปิด
ปิดไว้ตรงนี้นะฮะ
ตอนที่ผมมาไม้ไผ่ไม่ใช่อันนี้จะหักยิ่งกว่านี้ตอนนี้ปิดดี
อันนี้ดีแล้วไม่ไปสดแล้ว
โอ้ ดูลักษณะการผูกน่าจะเป็นฝั่งนี้เป็นคนผูกแทนนะเพราะว่าเห็นไหมปกติถ้าเรากั้นรั้วที่ไหนเนี่ยมันต้องเอาลำไว้ฝั่งข้างนอก
ครับ ครับผม
ใช่ไหม
อืม
เออแต่นี่ลำอยู่ฝั่งนู้นแสดงว่าฝั่งไทยเป็นคนปิดนะฮะ
เป็นคนกั้นครับ
เป็นคนกั้นไว้อะฮะน่าจะ
ฝั่งไหนคือกั้นฝั่งนั้นเป็นคนฝั่ง
พอทางนี้ต้องหมดแล้ว
อืม
มาเลยเขากั้นลวดหนามดูลวดหนาม
อืม
แล้วจะโดนทหารมาเลยยิงไหมเนี่ย
ถ้ามีต้นทุเรียนแบบนี้ที่บ้านสักอ้าวต้นหรือไม่รวยตาย
โอ้ต้นใหญ่เงี้ยกี่ตันให้ได้เนี่ย
ครับผม ตรงนี้เป็นตชดนะครับอยู่เขตแดนไทย
ปิดประตูเงียบเลยทำอะไรไม่รู้
ครับ
อ๋อนี่ฮะ
ตอนนี้เขาก็เข้าเวรยามอยู่ด้านในนะครับมีบังเกอร์ ครับ
เราจะดอ
ขอบคุณที่มาเยี่ยม
440
โอ้
มังคุดนี่โอ้สมบูรณ์ครับ3 จังหวัด
อืมแต่ฝนตกบ่อยมากเลยผลไม้เลยด้วย
คนเด็ พระธาตุภูเขาทอง
อันนี้ก็ไปโต๊ะมดได้
บ้านโต๊ะมุก ครับ
ไปเส้นในก็ได้
เส้นนอกก็ได้
อืม
ดูพื้นที่เดี๋ยวนี้บ้านจะทำกับไม้ซะส่วนใหญ่
อืม
เพราะไม้หาง่ายสมัย 20 ปีที่แล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นคนอีสานหรือว่าคน
คนอีสานครับ
จะเยอะ
อีสานซะเยอะกว่าเนาะ
ยกใต้
เพราะว่าสมัยหนึ่งมีการขนย้ายคนอีสานมาอยู่ที่นี่ คนที่อยู่ได้ก็รวยไปมีที่มีทางเป็นของตัวเองเพราะว่ารัฐจะสั่งให้ เป็นแปลงๆไป คนที่อยู่ไม่ได้ก็ขายราคาถูกๆก็กลับไปอยู่อีสานเหมือนเดิม บอกไม่ไหวฝนตกบ่อย รับไม่ได้ก็เลยกลับไปซะเยอะแต่ทีนี้ก็มีอะไรนะบั้งไฟก็มีไม่ใช่ที่เขาแข่งบั้งไฟกันนะ
มีร้านค้าของชำ
นี่เดี๋ยวผ่านเดี๋ยวผ่าน
เออ
มีบ้านผู้ใหญ่
วัฒนธรรมเดิมมันจะเป็นคนนะยโสธรร้อยเอ็ดแถวนั้นนะฮะมาอยู่เยอะๆสวยฮะถนนสวยฮะ
ครับ
เชื่อมโยงหากัน
ผ่านครับ นี่เป็นที่เนอร์เซอรี่โรงเรียน
เนี่ยคือนะ
ของชุมชน
มีอนุบาลเนอร์เซอรี่
อืมสวยสวย
ที่ดินป่าแล้ง
ดี คนอีสานเมื่อกี้ที่ป้อมยามที่เราเห็นเมื่อกี้คนที่ขาวๆอะ
อ่า
มาอยู่นี่คล้ำหมดนะ
อะไรนะ
ต้องคล้ำนะครับ
<laughs> คล้ำหมดนะฮะแดดจัดนะครับที่นี่
อ๋อ
ครับโควิดไม่มีคน สระนี้ก็แต่งให้ดีก็โอเคนะ
โม
ศาลเจ้าแม่ตุ้ม อันนี้คือชมวิวดูหมอกดูบรรยากาศ
โอ้ โอ้
น้ำไหลตลอดเลย พอน้ำสีแบบนี้ปลาอยู่ได้ครับตลอด
อ๋อ
แล้วนู่นข้างล่างจะเป็นแบบไม่ได้แค่รีสอร์ทนะเป็นกระจก ข้างล่างนั้นสี่หลังห้าหลัง
แต่นั้นเป็นบ้านพักนะบ้านพักรับรองคืนละ1,000 1,500
โอ้
โอ้ทุเรียนไม่เป็นนะ โอ้นี่เป็นลูกอยู่ห้อยเต็งๆอยู่หนึ่งลูกสองลูก อ๋อสองสามลูกติด โอเคเดี๋ยวชมพู
อืม
ฝั่งนู้นมาเลเซีย
เอาฝั่งนู้นมาเลยเหรอ
ครับ มาเลเซีย นี่ที่เราไปนี่มาเลเซียแล้วนี่มาเลเซีย
ไหน
นี่มาเลเซียแล้วเนี่ย
แนวเขาสันเขานั่นคือมาเลย
ใช่แนวเขาแหละ
โอ้
ไม้สยาเยอะ ม่วง
อ๋อแล้วเห็นมันไม่มีพระจำวัดเลยเหรอ
นี่สยามไหมอะไร
พระอยู่นู่นในวัดอยู่นู่น
อ๋อ
ตอนนี้เป็นเจดีย์วัดอยู่ข้างในมี
ไอ้ที่ไม้ไอ้นั้นที่หอมๆนั่นเรียกเขาเรียกอะไร
ปริศนาเยอะแถวนี้
นะ นั่นต้น
อืม
นั่นต้นปริศนา
ใช่
อืม
ต้นใหญ่
อืมอืมอืม
ถ่ายภูเขาถ่ายบริเวณ
อืมอ๋อฝั่งนู้นมาเลยใช่ไหม
ครับผม
ป่าดงดิบเลยถึงว่ามันปกติมันจะมาห่างจากเขตแดนมา2 กิโลอะมันจะเป็น
นั่นที่สีเทาๆนั่นสี
สามป่าสงวน
นั่นไม้สยาม
ไม้สยาสีเทา
อ๋อ
อันที่ยิงบั้งไฟพญานาค
นี่ จุดเช็คอินลานบั้งไฟเห็นยังเมื่อกี้ซ้ายมือนี่จุดเช็คอิน นี่ แต่มันทำจุดเช็คอินก็ได้แต่มันต้อง
อ๋อ แล้ว
ทำให้สวยถ้าเรามองเห็นได้ทำไงเอาบั้งไฟประดับสวยๆแล้วก็มันใหญ่มากแล้วก็เอารูปสีสวยๆให้คนเข้าไปยืนถ่าย วันโตโมสุขิรินนี่ เนี่ยแล้วขวามือนะเมื่อกี้
ลานจุด ทุกปีเลย
อืม
มีงานใหญ่งานโต
เนี่ยตรงนี้ลานเขาเก็บไว้
ครับ
อืม
ถ่ายบริเวณบ้านบริเวณกว้างขวางถ่ายรูปถ่ายเลย
เนี่ยทางขวามันไม่สวยไงมันเป็นชุมชน
ถ่ายเป็นรูปกว้าง นี่นะที่กระเช้านั้น
ขึ้นจากทางขวาเฉียงไปทางนู้น
แล้วก็ไปนู้นเฉียงไปนู้นใช่ไหม
เฉียงไปนู้นไม่ให้โดนวัด
นั่นวัดตุโมะไม่โดนวัด
อ๋อ
เฉียงไปนี่จุดแรกกระเช้า ที่กระเช้าขึ้นมา
ไหนเนี่ย
ครับนี่จุด
เนี่ยบนเนินนี่แหละ
อ๋อ
กระเช้า เขาเฉียงไปทางนู้นใช่ไหมแม่ข้ามวัดใช่ไหม
ไม่ให้โดนวัดให้ออกเฉียงเนี่ย
นี่ทาง
อันนี้ทางขึ้นไปที่นั่นเหรอ อืม
ไม่ให้ข้อมเมนไม่ให้ข้อม
นี่เป็นกระเช้าลอยฟ้าตรงนี้บริเวณนี้ที่เขาจะทำ
อืม
โอ้นี่ที่ยิงวัดหมดเลยมั้งเนี่ยหรือว่ารอล้อม
น่าจะใช่ตรงนี้เป็นในสันตุมุ
อ๋อ
ทางขึ้น
เขาเลี้ยงปลา
อนุสาวรีย์ท่านผู้หญิง
อ๋อสุภภาคาเกษมสันต์
ชื่อคุณหญิงชื่ออะไร ก็มีสาร
ขับรอบตลาดมาถอยหลัง ขับรอบ คน
ชื่อ
ไม่ชอบคนใหม่หลัง
นายทหารนายเลย
อยู่บนได้ไหม
ใช่ครับ
อยู่บนขนาดนี้
พอตก
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ได้ได้
เชิญท่าน
แสดงก่อน
นี่ศาลากลางน้ำสวย
มาเพียบเลยนั่น
ลาเยอะเลยครับไม่ต้องพูดถึงน้ำก็เป็นน้ำ
เวลากลางน้ำและกลางซุดนะ
น่าจะทำให้ดีแหละ
น้ำฟรีไหมน้ำตลอด
น้ำที่นี่เขาใช้เขาเก็บค่านั้นบ้างไหมก็แหละผมก็ลืมถาม
เก็บปีละร้อย
ปีละ <laughs> 100โหดยัง หมดแล้วครับทีนี้ไปทางไหนเลี้ยวซ้าย ไปปัจจุ ไปกระบอกเลี้ยวซ้าย ทุเรียนพี่ดินทุเรียนพันหมอนทองของเขานั้นโอ้รวยตายเลย โอเคครับ โอ้โหเงาะบานเลยพี่ดิ
ของที่ว่าเป็นทุเรียน